วันนี้ สิบหก สิงหานะครับ ผมมาเยี่ยมพี่สุนทรที่ตำบลแชแลอำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเยี่ยมแกปลูกโกโก้นะครับ แต่ข้างล่างเป็นโกโก้นะครับ ระบบท่อ พี วี ซี เลยครับ ข้างบนนี้เป็น เอ่อเป็นที่จะปลูกบวบข้างบนนะครับ จะเป็นการปลูกบวบใส่ข้างบนนะครับ นะครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับ ไอเดียดีมาก ที่สำคัญนะครับ ที่ของแกนะครับ ติดกับทะเลบัวแดงนะครับ ติดทะเลบัวแดงฝั่งนู้นนะครับ อืมสุดยอดมาก เห็นไหมครับพี่น้องครับ ท่านใดที่ ยังสงสัยยังลังเลนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ รีบมาทำเถอะนะครับ รีบมาทำเถอะ เดี๋ยวท่านจะเห็นว่าโกโก้มันเป็นอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ อย่างเงี้ยตัวนี้ถอยยอดแล้วนะครับ พี่น้องดูนะครับ ตัวนี้ถอยยอดแล้ว นะครับ ถอยยอดแล้วนะครับ ถอยยอดแล้วนะครับ นะครับดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ